สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม สล็อตออนไลน์นะครับ ชื่อว่าเกม fruits-slot กดเข้าร่วมไปเลยนะครับ จะเห็นตัวเกม 3 เกม เกม fruits-slot เข้ามาจะโหลดแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็กด play ได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราเลือกเส้นก่อนครับว่าจะให้ผลไม้ของเราตรงกับเส้นกี่เส้น อย่างเช่น 1 เส้นจะเป็นอย่างนี้ 4 เส้น 2 เส้น 3 เส้น เราจะเอาแค่ 3 เส้นก็พอแล้วครับ แล้วเรามาเลือกจำนวนเงิน ลองเล่นสัก 1 บาทก่อน ทดสอบครับ แล้วก็กดสปิน ได้ นี่ครับ ได้ 15 บาท เรามากด info ดูว่าคูณเท่าไหร่เนี่ย คูณ 2 แล้วก็คูณ 2 ได้ 10 ได้ 5 ครับ เราได้ 15 บาทนะ15 บาท ลงไปแค่ 3 บาทครับ แค่นี้ สมมุติว่าเราจะเล่นหลายๆเส้นก็กด 20 เนี่ย โอกาสเล่น โอกาสได้ก็จะเยอะ ตังเราก็จะเล่นครั้งละ 20 เส้นก็ 20 บาทครับ เล่น 1 เส้น แล้วก็เล่นครั้งละบาท เราก็จะได้แค่เส้นเดียว เรากดสปินไปเลย โอเคครับ